สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมเนาะ พามาชมบรรยากาศอำเภอเชียงคาน ถนนคนเดินยามเว็นนะครับเนาะ อำเภอเชียงคานนะครับเนาะ บรรยากาศยามเว็นนี่เห็นบ่ครับ บรรยากาศนี่ ตอนยามคืนมาพี่น้องก็สิเคยมาเที่ยวดูเนาะ ยามคืนเนาะ ก็สิเห็นแบบมีของขาย และถนนเส้นนี้ก็สิบ่สามารถรถเข้ามาได้เนาะ Winya ก็เลยมาเจาะลึกยามกลางเว็นเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่ โอ้ ของขายมากมายนะครับเนาะ เอกลักษณ์ของเมืองเชียงคานนะครับ ก็คือเป็นไม้จั่งซี้นะครับเนาะ เป็นไม้ ก็บ่ต้องบรรยายหยังหลายนะครับ เพราะว่าเอฟซีหลายๆ ท่านก็เคยมาเที่ยวนะครับ เคยมาเที่ยว เคยมาสัมผัส เคยมาเดินถนนคนเดิน ถนนคนเดินเชียงคานเนาะครับ ตรงนี้เนาะ ยามคืนกับยามเว็นแตกต่างกันแบบใด Winya ก็เคยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ ยามคืนนะครับ แต่ว่าภาพก็ได้บรรยากาศหนึ่ง ได้ซีนแบบหนึ่งนะครับ มายามเว็นนี่ลองเบิ่งนะครับเนาะ ครับ เนี่ย เห็นปะ เขตนี้นะ ถ้าพี่น้องเคยมา เอฟซีเคยมา เขาเจ้าสิมีของขายเต็มหมดเลยครับ ถนนนี่ปิดเลย มีแต่คนย่างอย่างเดียวนะครับ โอ้ย ลังเบียร์เขาเลยเนาะนะครับ เห็นลังเบียร์เขาเจ้าหั่น พาเอฟซีมาชมบรรยากาศเมืองเชียงคานยามกลางเว็นนะครับเนาะ เนี่ย เบิ่งครับเนาะ เห็นแต่ยามกลางคืนหลายกะ ยามเว็นกะ โรตี เป็นจั่งใดแน่ เห็นบ่ครับเนาะ ว่าความยาวของตลาดเพิ่นสิยาวส่ำใด พี่น้องไปเบิ่งเนาะ Winya เริ่มคลิปจากวัด จากโรงเรียนนะครับ จากโรงเรียนนะครับ ตรงพี่น้องที่เคยมากับต้นตะเคียนใหญ่ๆ ตรงป้ายเชียงคานนะครับ เริ่มเข้ามามุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับเนาะ ไปทางทิศตะวันตกตอนนี้ครับ ก็มีเอฟซีมาถ่ายรูป แสดงก็มาเซลฟี่ โอ้ จักรยานนะครับ โอ้ นี่เขาเจ้ามาถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ ภักดีนะครับ ก็มีของขายนะพี่น้องเนาะ ของขาย มีหลากหลาย มีเสื่อเชียงคาน โอ้ เสื่อเชียงคาน แถวขวามือซ้ายมือนี่เป็นที่พักเบิดเลยครับ ที่พักสวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยเด้นะครับเนาะ เนี่ย พี่น้องสังเกตตรงคำว่าเชียงคานนี่เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือไม้ บ้านไม้นะครับเนาะ บ้านไม้ บ้านไม้เนาะ บ้านไม้ อนุรักษ์บ้านไม้ไว้นะครับเนาะ นะครับเนาะ พี่น้องก็สิชมแต่ยามกลางคืน ยามเว็นบ่ได้ชมเนาะ ก็เลยสิมาพาพี่น้องชม เห็นบ่ครับ สังเกตเนาะ ไม้ เห็นบ่ บ้านไม้เขาเจ้าอนุรักษ์แบบนี้เลย ผมว่าที่มาที่ไปของเมืองเชียงคานนี่ น่าศึกษาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดแหน่ เขาเจ้ามาปลูกแต่โดนไปเนาะ แต่ Winya มีข้อมูลจากมาสอบ ปักมาเฮ็ดเบิ่งอยู่นะครับเนาะ เนี่ย เห็นบ่ครับ เนี่ย เห็นบ่ ไม้เนี่ยครับ เป็นบ้านไม้เบิดในซอย ในซอกในซอย เห็นบ่ เห็นบ่ครับเนี่ย ครับ เขาเอิ้นว่าตลาดคนเดินเนาะ ถนนคนเดินเมืองเชียงคานเนาะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งดูครับ พี่น้องเบิ่งยามเว็นกับยามคืนแตกต่างกันบ่ครับเนาะ ยามคืนนี่ โอ้ คึกคัก คนหลายแม่นบ่ครับเนาะ เบิ่งเนี่ย ของขายกะ ผมว่า FC หลายๆ ท่านคงได้มาสัมผัสนะครับ มาสัมผัสเบิ่งแล้วก็ โอ้ สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเมืองเชียงคานจริงๆ นะ สมที่เป็นเอกลักษณ์นี่ เห็นบ่พี่น้อง จั่งใดก็ต้องมีไม้นะครับ มีไม้มีหยัง นี่สังเกต นี่ฝั่งโขงอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฝั่งโขงอยู่นี่เนาะ เห็นบ่ ฝั่งโขงอยู่นี่เลยนะครับ ครับ ตลาดต้องชม เอกลักษณ์พาณิชย์ โอ้ นี่ครับ เชียงคานยังหวานอยู่ เห็นบ่ครับ เนาะครับเนาะ พี่น้อง มาชมเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ ก็มีซอย จริงๆ แล้วมีถนนที่ว่าผ่านตัวอำเภอ เพิ่นออกไปทางพุ้นเนาะ พอการจะมุ่งหน้าไปทางเมืองเลย ทางหนองคายได้นะครับเนาะ เอาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ เนี่ย Winya ขับรถมาจากพุ้นแหละครับ มาจากทางโรงเรียนเมืองเลยพิทยาคม มาจากทางพุ้นนะครับเนาะ นี่ ไป ที่ฝั่งนี้ติดฝั่งโขงนะครับเนาะ สำหรับขี่จักรยาน ปั่นจักรยานออกกำลังกายได้นะครับ แถวบริเวณนี้ กลับมาเถิดเชียงคาน เชียงคานยังหวานอยู่ เห็นบ่พี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้อง เอาไปเบิ่งบรรยากาศ นี่ เห็นบ่แม่น้ำโขงเด้อครับเด้อ บรรยากาศสวยงามมากครับพี่น้อง สวยงามมาก ก็ขี่จักรยานเลาะนะครับ เลาะ
ที่ไหนครับ คือถ่ายวิดีโอ
ครับ ก็มี FC มาคุยด้วยนะครับพี่น้อง FC มาคุยนำนะครับนะ บรรยากาศนะครับเนาะ นี่ สำหรับนั่งนั่นได้เลยนะครับ นี่ สำหรับว่ามานั่ง เคยมาพักที่โรงแรมเพิ่นก็มานั่งกินได้นะครับ ชมบรรยากาศฝั่งโขงนะครับเนาะ นี่แหละเชียงคานนะครับเด้อ นี่น้ำโขงไหลย้อยๆ อยู่เนาะ บรรยากาศนะครับเนาะ โอ้ มีซุ้ม โอ้ ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ผมว่าไม่ได้ไปเรื่อยๆ เลยพุ่นเนาะ บรรยากาศนะครับ ก็ลองมาสัมผัสดูที่อยู่เชียงคานนะครับเนาะพี่น้อง Winya มาก็บ่เคยมาเลาะฝั่งตรงนี้สักเทื่อ ส่วนมากก็มาเลาะในตลาดนะครับ เที่ยวยามคืนนะครับเนาะ ครับ อ่ะ นี่บรรยากาศนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้าอยู่นะครับ เชียงคานนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเชียงคานคือเป็นจังซี่ ผมเชื่อได้ว่า FC หลายๆ ท่านก็คงเคยมาเที่ยวเนาะ เคยมาเที่ยวเชียงคานนะครับ ก็ FC หลายท่านก็ยังบ่เคยมานะครับ เคยชมคลิปต่างๆ หรือโฆษณาต่างๆ ก็เห็นว่าเชียงคานนะครับเนาะ เอกลักษณ์เขาเจ้าเห็นบ่ครับ อ่ะ ติดตามไปเบิ่งนะครับเนาะ ต่อไปสิพาเลาะเบิ่งตลาดจักหน่อยนะครับ ฝั่งนั้นคือประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะ สปป.ลาวนะครับ ฝั่งนั้นนะครับเนาะ อ่ะ ฝั่งนั้นนะครับเนาะ ครับ Winya ขึ้นรถนะครับเนาะ เดี๋ยวชมตลาดต่อนะครับเนาะ เบิ่งเอกลักษณ์ของเขาเจ้านี่ พี่น้องสังเกตบ่ ไม้งามๆ ไม้เก่าๆ ภูเชียงคาน ภูเชียงคาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวนำนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ยามคืน Winya มั่นใจเลยว่า FC หลายๆ ท่านเคยมาเที่ยวนะครับเนาะ เคยมาเที่ยวชมนะครับ แต่ยามเว็นก็มั่นใจว่าหลายๆ ท่านก็สิบ่เคยมา Winya ก็เลยพามาเที่ยว เบิ่ง สังเกตเบิ่งบนครับ เห็นปะ เขาเจ้าแกะอิหยัง เขาเรียกอิหยังอะฮะ <coughs> ประดับ เฮ้ย ประดับงาม ประดับงามเนาะครับ ประดับงาม อ่ะ ครับ นี่เห็นปะพี่น้อง สังเกตนะครับเนาะ เอกลักษณ์ของเมืองเชียงคานก็คือไม้เก่าๆ Winya ก็อยากฮู้เนาะว่า คนดั้งเดิมที่เขาเจ้ามาสร้างเมืองเชียงคานนี่ เขาเจ้ามาจั่งใด เดินทางมาที่มาที่ไปเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง น่าคิดเนาะ อัน FC ผู้ใดหรือว่าฮู้ก็ตอบคอมเมนต์มา Winya มาเลยนะครับเด้อ เนี่ยครับ ที่แต่หม่องพักบ่ได้ครับ ที่พักที่อะไรที่จอดรถยังมีเบิดอยู่ ยามมื้อเช้าแฮ่งเป็น เขาเอิ้นว่าเอกลักษณ์ของเมืองเชียงคานก็คือใส่บาตรพระนะครับเนาะ ใส่บาตรพระยามเช้า ใส่บาตร โอ้ย พระย่างยามเช้า Winya เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับเนาะ ครับ กะมายามเว็นจักเทื่อแหน่ ยามมีแต่ถ่ายแต่ยามคืนแม่นบ่ ยามเว็นบรรยากาศแบบนี้ก็มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ส่วนมากมุมหนึ่งคนก็สิมา เที่ยวชมเมืองเชียงคานก็มาแต่ยามคืน เป็นถนนคนเดินแม่นบ่ มาย่างยามคืนมันก็สิม่วนไปแนวหนึ่ง แต่หลังจากยามคืนเป็นยามเว็นแล้วนี่ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ข้อแตกต่างกันแม่นบ่ครับ คนสิบ่มีย่างยุ่ยๆให้เห็นเด้ครับ แต่ว่าสิเห็นอยู่ ผู้อยู่เบื้องหลังก็คือถนนที่เฮาย่างนี่เป็นจั่งใดแน่ เห็นบ่ครับ สิได้มองเห็นเลยว่าตอนเขาเจ้าเอาของมาขายกับบ่มีของขายเป็นจั่งใดแน่นะครับเนาะ เอ้า พี่ Winya มามื้อนี้ก็เพื่อว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังยามกลางคืน กลางคืนผ่านไปแล้วก็เบื่อกับยามเว็น ก็เห็นลักษณะแบบนี้ ก็สิมาเห็นหมู่บ้านเพิ่น ไม้เก่าๆเพิ่น ความสวยงามของเพิ่นนะครับเนาะ ครับ เนี่ยครับเนาะ บรรยากาศ โอ้ มึงเบิ่งเล้าเขาเจ้าโลดเนาะ <laughs> เล้าเขาเจ้ายังเอาไว้ เล้าเขาเจ้ายังเอาไว้อยู่ โอ้ ก็มีวัดนะครับเนาะ ก็ Winya ก็ขับรถเลาะมานี่ล่ะ วัดอีหยังเนาะ ชื่อเพิ่นเนาะนี่ครับ วัดเพิ่นงามอยู่เด้ครับเนาะ นะครับ เนี่ย มันก็เป็นที่พักเด้ครับ เห็นบ่พี่น้อง ยาวมาตลอดเลยเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ งามๆทั้งนั้นเลย เห็นบ่ วัดศรีคุณเมือง วัดศรีคุณเมืองนะ Winya ขับรถเลาะมาเนี่ยครับ ครับ พี่น้องก็สิเคยเห็น คันย่างยามคืนมาบ่สังเกตก็สิบ่ฮู้นะครับเนาะ เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวครับ ก็เพิ่นก็สิมาเที่ยว แล้วก็ยามเว็นเพิ่นก็สิเลาะย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะ เห็นบ่ครับ ข้อแตกต่างระหว่างยามกลางคืนกับยามเว็น เอาพี่น้องลองเปรียบเทียบเบิ่งว่ายามกลางคืนสิคึกคัก คนหลายๆ ย่างยุ่ยๆ แม่นบ่ ของขายหลายๆ อยู่ข้างทางแบบนี้แม่นบ่ครับ แต่กลางเว็นบ่มีนะครับ สินค้าเหล่านั้นก็สิบ่มี เขาเจ้าก็สิเก็บนะครับ เพื่อให้ประชาชนมาขับรถมาเที่ยวชมแบบนี้นะครับเนาะ หรือว่าจั่งใด รถบ่เห็นผ่านมาจักคัน หรือว่า Winya ถือสิทธิ์ขับเข้ามาข้างในนี่ก็บ่ฮู้นะครับเนาะ โอ้ กาแฟสดก็มีนะครับพี่น้องเนาะ นะ เกิดย่างๆอยู่อยากกาแฟก็จอดเบิ่งได้ ป๊าด ยาวคักพี่น้องเอ้ย ว่ามันเป็นกิโล 2 กิโลพุ้นติ แม่นบ่ครับเนาะ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับเนาะ เห็นชัดเลยนะครับ ถนนริมโขง ถนนคนเดิน พี่น้องสังเกตบ่ เอกลักษณ์เขาเจ้านั่นคือบางทีสังกะสีเขาเจ้าก็ยังบ่ทันเปลี่ยนอยู่ เห็นบ่ เป็นสังกะสีดั้งเดิมอยู่ก็ยังมีนะครับเนาะ เพราะว่าสิเป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้านะครับ เอกลักษณ์ของเพิ่นแท้ๆเลยนะครับ อนุรักษ์เอาไว้แบบนี้อยู่นะครับเนาะ เนี่ยสังเกตบ่ บางส่วนก็มีซ่อมแซม บางส่วนก็ยังเอาไว้คือเก่านะครับเนาะ โอ้โห ยาว ยาว ยาวพี่น้อง เนี่ย บางหม่องก็เป็นบ้านเรือนไทยงามๆไปแล้วนะครับเนาะ บางหม่องก็เป็นบ้านโมเดิร์นมาหยังไปแล้วนะครับนะ ก็เป็นบ้านเรือนไทยงามเลยนะครับเนาะ รับฝากรถ มีหม่องรับฝากรถอีก ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเนาะ ที่เจ้าเฮ็ดไว้ โอ้ นี่ครับ เห็นบ่ ร้านอาหารก็เฮ็ดเป็นบ้านๆ เลย เห็นบ่ครับเนาะ เป็นอาหารตามสั่งนะครับเนาะ นะครับเนาะ โอ้ พาพี่น้องมาชมนะครับ พาชมเมืองเชียงคาน ยามกลางคืนกับยามกลางเว็นเป็นจั่งใดแน่ แตกต่างจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็คือคันพี่น้องมาจากทางเมืองเลยนะครับ ก็แล่นเลาะๆ ลงตรงมาเลยก็ได้นะครับ ยามเว็นนะครับเนาะ ยามคืนนี่บ่ได้เด้อครับเด้อ Winya ขอฝากฮอด FC นิดนึง คันสิมาเชียงคานยามคืน อย่าเอารถเข้ามาในตอนนี้นะ ที่ Winya ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้มาบ่ได้เด้อครับเด้อ ยามคืนนะครับเด้อ ให้มาได้แต่ยามกลางเว็นนะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดให้คนเอารถมาใส่รถได้อยู่นะครับนะ ที่พักฝั่งโขงฝั่งหยังนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่เด้นะครับ เอา ถ้า FC พู้นมานะครับ มาเที่ยวเมืองเชียงคานนะครับ ถ้าผู้บ่เคยมาตามคลิปชมคลิป Winya เนาะครับเนาะ ก็สิเห็นแม่นบ่ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ไม้เขาเจ้าก็เก่าอยู่ เขาเจ้ายังอนุรักษ์ไว้อยู่ เห็นบ่นี่ เป็นบ้านเก่าๆ บ้านแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ทรงบ้านเมืองเลยนี่ ผมว่าเป็นลักษณะแบบนี้ คันอีสานบ้านเฮาเนาะ ก็คล้ายๆ กันสิ คนอีสานบ้านเฮาก็มักเฮ็ดเฮือนแบบนี้แม่นบ่ครับเนาะ เนี่ย เนาะ เฮ็ดเฮือนลักษณะแบบนี้ มีกระลูกกรง มีฝาเฮือนแบบนี้ครับ <laughs> เนาะ ครับ อนุรักษ์ไว้คือเก่า เพิ่นอนุรักษ์ไว้คือเก่าอยู่นะ เฮ็ดคือเก่านะครับเนาะ สุดยอดนะครับเนาะ เมืองเชียงคานนะครับเด้อ นี่ตลาดถนนคนเดินที่ Winya ขับรถอยู่ตัวนี้คือถนนคนเดินเมืองเชียงคาน ยาวมาตลอดฮอดพี้เด้อครับเด้อ จากแต่เริ่มคลิปมาเลยนะครับ ถนนเชียงคานนี่ยาวมาเลยนะครับเนาะ ครับ ก็บ่มีหยังหลาย Winya ครับ วัตถุประสงค์ก็อยากให้พี่น้องมาชม หรือความตั้งใจก็อยากให้พี่น้องมาเห็นนำเนาะ เมืองเชียงคาน ผู้เขาเจ้าบ่เคยได้มานะครับ บ่ได้มาเห็น ก็เห็นคลิป Winya แล้วก็สิ เออ เมืองเชียงคานยามเว็นสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ครับ ก็สิได้ฮู้ได้เห็นกันนะครับเนาะ ครับ เอา Winya ไปพุ้นบ่ได้เด้ เพราะว่ามันบ่มีหม่องออกนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยว Winya สิขึ้นกลับไปทางนี้ละ สิมุ่งหน้าไปสกายวอล์กนะครับพี่น้อง สิพาพี่น้องไปชมสกายวอล์กคลิปต่อไปนะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ พอ Winya ออกจากตลาดเชียงคานออกมานะครับ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปทางสกายวอล์กนะครับ Winya ก็เลยว่า เดี๋ยวคลิปต่อไป Winya ก็สิพาพี่น้องไปชมสกายวอล์กเมืองเชียงคานเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ครับ มีคลิปนี้ Winya ก็พาพี่น้องมาชมเมืองเชียงคานตอนกลางวัน เปรียบเทียบดูว่ากลางคืนกับกลางวันเนี่ยมันเป็นจั่งใดแน่ ข้อแตกต่างเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ครับ เอาคลิปหน้าเจอกันใหม่ สกายวอล์กนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย Winya ก็ขอบคุณ FC ที่ติดตาม ว่าได้ความรู้หรือได้เห็นเมืองเชียงคานยามเว็นแล้ว ถูกใจบ่ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเตือนแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะมาให้ท่านชมนะครับเนาะ เจอกันใหม่ที่สกายวอล์กเมืองเชียงคาน สวัสดีครับเจ้านาย